Singha Lemon Soda Presents มะรืน Cover Challenge ผมขอท้าชาวร็อกทั่วประเทศ Cover เพลงมะรืนซิงเกิลใหม่ของเจ้าขุน มาช่วงชิงเงินรางวัลรวมกว่า สองแสน บาท กติกาง่ายๆครับไปดาวน์โหลด Backing Track พิเศษที่เราเตรียมไว้ให้สำหรับโครงการนี้ คุณก็เอาไปร้องเพลงมะรืนในแบบฉบับของคุณให้สุดเหวี่ยงไปเลย เอา Backing Track มาร้องกับโทรศัพท์ เอา Backing Track ไปเสียบดนตรีทำดนตรี arrange ดนตรีใหม่อะไรก็ได้ แต่อยู่ในกติกาตามลิงก์ที่เราส่งให้เท่านั้นนะครับ อัปโหลดนะครับคลิปที่คุณ cover ไว้ลงไปในแพลตฟอร์ม Instagram Facebook ตั้งค่าเป็นสาธารณะ และอย่าลืมใส่ Hashtag มะรืน Cover Challenge และ Hashtag Singha Lemon Soda เราจะไปตามล่าคุณเอง ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับ จนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ร้องให้ดีร้องให้โดนคลิปไหนโดนใจ รับรางวัลไปครับ รางวัลที่ หนึ่ง เช็คเงินสดมูลค่า หนึ่งแสน บาท รางวัลที่ สอง เช็คเงินสดมูลค่า ห้าหมื่น บาท รางวัลที่ สาม มี ห้า รางวัล ผมให้รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท ประกาศผลวันที่ สิบห้า กรกฎาคมทาง Facebook และ ไอ จี ของ jaymidi และ atimeshowbiz ครับ ส่งเข้ามาเยอะๆนะครับ เราจะไปล่าคุณเอง
Singha Lemon Soda Presents มะรืน Cover Challenge สนับสนุนความซ่าโดย Singha Lemon Soda สดชื่นสะใจในแบบของตัวเอง
ทำไมต้องโทรมาทั้งคืนฉันไปถึงเช้ารอฉันตื่นฉันรู้ว่าเธอรอทั้งคืนเธอคงรอทั้งคืน